คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost แอร์เสียครับ เก่ากำลังไป ใหม่กำลังมา ใครที่ยังสงสัยว่าลุงตู่จะไปเมื่อไหร่ แล้วเศรษฐาทวีสินจะมีอำนาจเต็มในการบริหารประเทศเมื่อไหร่ สอง ดอกเตอร์กฎหมายเฉลยให้รับทราบกันตามนี้ครับ ธงทอง จันทรางศุ แจกแจงไทม์ไลน์ครบถ้วน หนึ่ง มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยมีประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ แต่นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยังไม่เข้าปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน เพราะยังไม่มีคณะรัฐมนตรี และยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณ สอง ดังนั้นในระยะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนเดิมจึงยังคงปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีอยู่ต่อไป พร้อมกับคณะรัฐมนตรีชุดรักษาการชุดเดิม สาม เมื่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คือคุณเศรษฐาทวีสิน คัดสรรบุคคลผู้สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี เสร็จเรียบร้อย จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อมีพระบรมราชโองการ แต่งตั้งรัฐมนตรี โดยคุณเศรษฐาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ สี่ นายกรัฐมนตรีใหม่ พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีใหม่ทั้งคณะ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ห้า ตั้งแต่เวลาที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ และคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณเสร็จเรียบร้อย คณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดิน และคณะรัฐมนตรีชุดเก่าเป็นอันสิ้นสุดหน้าที่ ฉะนั้นลุงตู่ยังอยู่ต่ออีกสักพักใหญ่ แต่ถ้าอยากจะรู้ช่วงเวลาแบบแน่นอน ดอกเตอร์วิษณุเครืองามมีคำตอบครับ วานนี้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ขั้นตอนต่อไปคือต้องตั้งคณะรัฐมนตรี คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีต้องใช้เวลาตรวจสอบประวัติคณะรัฐมนตรีอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ เข้าสู่ขั้นตอนการทูลเกล้าถวาย และการถวายสัตย์ปฏิญาณตนอีกหนึ่งสัปดาห์ รวมเป็นสามสัปดาห์ ระหว่างนี้รัฐบาลลุงตู่ยังอยู่รักษาการต่อเป็นช่วงสุดท้ายครับ ก็ราวๆกลางเดือนกันยายน จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนสำคัญ คือการแถลงนโยบาย การแถลงนโยบายภารกิจสำคัญที่รัฐธรรมนูญกำหนดบังคับให้คณะรัฐมนตรีต้องปฏิบัติก่อนที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นทางการ คือเมื่อคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์แล้ว จะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาภายใน สิบห้า วัน ฉะนั้นรัฐบาลเศรษฐาสามารถเริ่มงานได้อย่างเป็นทางการประมาณปลายเดือนกันยายน เป็นช่วงสิ้นปีงบประมาณพอดี และงานแรกที่ต้องเร่งรีบทำให้เสร็จสิ้น ไม่ใช่แก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อตั้งสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ แต่เป็นเรื่องการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะเอาอย่างไร จะเดินหน้าหรือยกเลิก ถ้าเดินหน้าถึงเวลาที่รัฐบาลเศรษฐาต้องบอกความจริงกับประชาชนได้แล้วว่าจะเอาเงิน ห้าแสนล้านมาจากไหน กู้ใช่หรือไม่ ตอนโควิดโจมตีหนักๆ ประเทศไทยถึงกับเซ รัฐบาลลุงตู่ออกแอปพลิเคชันเป๋าตัง เปิดโครงการคนละครึ่ง วันนั้นทักษิณด่ายับ เอาเงินไปแจก ผมว่าปัญญาอ่อน ถ้าเขามีปัญญาเขาไม่แจก เขาใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจแข็งแรง มาวันนี้รัฐบาลควรจะใช้เงินกับการลงทุนมากกว่าแจก ยังไม่เห็น แต่ก็ยังไม่ได้ยินทักษิณด่าเศรษฐาว่าปัญญาอ่อน คงเพราะมันมีเรื่องปัญญาอ่อนกว่าที่โรงพยาบาลตำรวจกระมังครับ ตั้งแต่ทักษิณชินวัตรกลับมากลิ่นไม่ค่อยดี เหม็นเหม็นชวนให้ผะอืดผะอมยังไงก็ไม่รู้ นักโทษชายทักษิณไม่ได้รับการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์อย่างที่นักโทษชายทั่วไปควรได้รับ มันถึงมีเสียงนินทาสนั่นไปทั้งเมืองว่านักโทษชายทักษิณได้รับอภิสิทธิ์เหนือนักโทษทั้งปวง ภาพมันฟ้องตั้งแต่ย่างเท้าเหยียบประเทศไทยแล้วครับ การได้ไปนอนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจเร็วกว่าที่หลายๆคนคิด มันก็ยิ่งพาให้สงสัยว่ามีกำลังภายในอะไรหรือเปล่า เมื่อเริ่มต้นกันแบบนี้ ก็แสดงว่ามิได้เกรงกลัวอะไรกันเลย ในวันที่รัฐบาลเพื่อไทยมีอำนาจเต็ม ก็คงจะหนักหนาสาหัสกว่านี้ เอาเป็นว่าในเบื้องต้น วันนี้ประชาชนได้ข้อมูลตรงกันแล้วว่า โรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ไม่สามารถรักษานักโทษที่มีอาการแน่นหน้าอกกระทันหัน ค่าออกซิเจนต่ำ และค่าความดันโลหิตสูงมากได้ ใครที่ริจะทำผิดกฎหมาย ดูไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเสียก่อน ถ้ามีโรคความดันสูง อย่าริอาจไปค้ายา ฆ่าคน ลักเล็กขโมยน้อย นั่นอาจตายในคุกได้ เพราะศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีไม่ถึง และเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมต้องเอาใจใส่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้มากกว่านี้ จำคำของพรรคเพื่อไทยเขาไว้นะครับ คนเท่ากัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนักโทษ นักการเมือง นักร้อง ยันประชาชนธรรมดาทั่วไป ต้องเข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียม รัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่รัฐบาลเศรษฐาบอกว่าเข้ามาวันแรกจะแก้เลยนั้น ในมาตรา สี่สิบเจ็ด บอกว่า บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐ บุคคลผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายบัญญัติ บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มันต้องเท่ากันครับ แต่ดูเหมือนกรณีทักษิณมีความพยายามทำให้ไม่เท่า ผู้คนเขาพูดกันทั่วครับว่า กลัวทักษิณจะไม่ติดคุกจริง หรือไม่ก็ติดคุกห้องแอร์ คำว่านอนห้องแอร์มันเป็นสาระสำคัญ เมื่อมีการพูดถึงสถานภาพนักโทษชายของทักษิณ ก็ไม่รู้สิครับ ได้ยินน้องๆนักข่าวสายตำรวจบอกว่า ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ มีห้อง วี ไอ พี ไว้สำหรับนายพล ผู้ใหญ่ ผู้มีเกียรตินอนพักรักษาตัว เครื่องอำนวยความสะดวกไม่ต้องพูดถึง น้องๆโรงแรมห้าดาว ที่มันเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา ก็เพราะหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจท่านแถลงข่าวว่า ห้องที่ว่านี้แอร์เสียใช้งานไม่ได้ ต้องใช้พัดลมสองตัวระบายอากาศแทน แถมห้องพักของทักษิณไม่ได้อยู่ฝั่งที่มองเห็นทัศนียภาพภายนอก เนื่องจากฝั่งดังกล่าวติดกระจกอากาศร้อน ครับ สงสารทักษิณน่าจะย้ายไปห้องที่มีแอร์ก็ได้ อะไรก็ตามที่พอมาเกี่ยวข้องกับตำรวจ มันก็มักจะถูกตั้งคำถามถึงความถูกต้องอยู่ร่ำไป พรรคก้าวไกลว่าไงครับ ในฐานะฝ่ายค้านขอเสียงหน่อย นี่ก็ชอบบอกคนเท่ากันเหมือนกัน ฉะนั้นอย่าปล่อยให้มีการกดทับและเหลื่อมล้ำนะครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost